เมื่อต้นปีใหม่คนที่บ้านมีรั้วทั้งหมด ในกทม ล้วนแล้วแต่ได้รับสคสส่งความสุข
ครับ
ผ่านบิ๊กแปะ
ลงไปชุมชนต่างๆไปดูแลทุกสุขของฐานเสียงในกทม
เออ
อืม
ครับ
นะครับเป็นคนเดียวนะครับ
อืม
ที่ไปเช่าอาคารที่ทำการที่จะเลือกเป็นศูนย์บัญชาการในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อืม
เออ
เอาอะไรที่ทำให้คุณจักรทิพย์ต้องถอนตัว
คนที่ประกาศตนมาตั้งแต่ไก่โฮไก่ยังไม่ทันขัน
ไม่ทันได้โอเลย
นะครับไม่ทันได้โฮต้องถอนตัวเนี่ย
อืม
ทำไม
ก่อนที่จะดูถอนตัวมาดูก่อนว่าผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยเขานั่งมานานหรือยัง
ครับอืมโอ้
โอ้ย
ห้าปีกว่า
เออ
ห้าปีกว่า
โอ้โห
ตั้งแต่ไหนเนี่ยตุลา
ตั้งแต่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงปัจขณะนี้
เนี่ย หลังคุณชาย
เป็นผู้ว่ากทมที่ส้มหล่นเท้าบวม
ฮะ
และดำรงตำแหน่งยาวนานมาก
หลังจากที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยนะครับผู้ว่ากทมสองสมัยถูกคำสั่งมาตราสี่สิบสี่
อืม อืม
ของคสช.ก็คือลุงตู่นี่แหละ
ครับ
เออ
อ่า
ให้ปลดออก
ครับ
เพราะเรื่องอุโมงค์ไฟ
อุโมงค์ไฟในกทม
นะ แล้วก็รัฐบาลคสช.ตั้งม สี่สิบสี่
เออเออ
ตั้งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ขวัญเมือง
ป๊อกเด้งเลยป๊อกเด้งเลย
มาเป็นผู้ว่า โดย ไม่ใช่ผู้ว่าที่ผ่านจากการเลือกตั้ง
คือคสชแต่งตั้งเออผมอันผมถามตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเชื่อว่าผู้ชมคงจะถามเหมือนที่คิด
อ่า
ครับ
ผู้ว่าอัศวินลงไหม
ผมว่าลง
ลงไหม
ผมว่าลง
ไม่มีแย้งกันเลยเลย
แต่จุดประสงค์การลงอีกคนละอย่างนะคนละเรื่อง
เออ
แต่ลงแต่ลง
แต่ลง
ยิ่งยิ่งยิ่งไอ้บิ๊กแป๊ะไม่ลงยิ่งชัดเจนนะ
นี่ ครับนี่ การลงมีเหตุผลหลายอย่าง อย่างแรก คุณว่าผมมาจากการแต่งตั้งใช่ไหม
ครับ
อ๋อจะเล่นแบบนี้เหรอ
ผมลงได้
โอ้โห
อืม
ฐานเสียงผมก็มี
อืม
เอออยู่มาห้าปีอยู่
ความดีผมก็เยอะ
พยายาม
ห้าปี
โดยเฉพาะ
ความดีผมก็เยอะคนผมก็ทุกซอย
โดยเฉพาะพยายามและท้ายๆเนี่ยพยายามสร้างสร้างฐานเสียง
อ่า อ
เออเออเป็น
ไปเยียวยาโน่นนี่นั่นไปลุยเรื่องฉีดวัคซีนไปอะไรต่างๆเยอะนะ
่า อืม
เออ
พยายามสร้างฐานเสียงแต่ ห้าปีที่ผ่านมาลืมไปว่าคนกทมเบื่อไม่เบื่อ
อ่า
ท่านผู้ชมจำสองคนนี้แล้วกันนะเขาบอกว่าลงนะเขียนข้างฝาไปเลยนะครับอ้าวไปดูคะแนนหน่อยว่าถ้าจะลงเนี่ยคะแนนที่ควรจะได้เท่าไหร่แล้วคะแนนที่ควรจะมีปัจจุบันเท่าไหร่ตอนนี้ประชากรกทมที่ทะเบียนบ้านนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
สำเนาทะเบียนบ้านนะทั้งหมดตอนนี้มันแอบแฝงอยู่ประมาณสิบกว่าล้านนะ
นะ
อืม
แต่ที่เลือกอันจริงคือ ห้าจุดสี่ ล้าน
ในทะเบียนบ้าน
อ่าทะเบียนบ้าน
มีสิทธิ์เลือก
สี่จุดสี่ ล้านก็ สี่จุดห้า
อ่า
ล้านอ่ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่าก็เยอะเหมือนกันนะ
สี่จุดห้าล้านคนอ่ะ เยอะไหม
เพศชายไป
แต่โดยมากเนี่ยนะครับ
อ่า
คนกทมใช้สิทธิ์น้อยกว่าเลือกตั้งใหญ่
ถูก
นะ
พี่ช้างมาดูดิ
ครับ
ดูคะแนน
ว่า คนที่ได้ที่หนึ่งเป็นผู้ว่าแต่ละครั้งเนี่ยต้องได้เสียงเท่าไหร่
อืม
ปีสามสามพลเอกจำลอง
ครับ
เจ็ดแสน
อืม
อืม
นะคุณกฤษดาเนี่ยเอ้ยทำไมได้น้อยจังตอน
สามแสน
สามแสน
ทำไมตอนตอนน้อยตอนเพราะอะไร
พออะไรตอนนั้น
ลงหลายคนเหรอ
ลงลงหลายคนแย่งกัน
อ่ะแล้วปีสามเก้าดรพิจิตรเนี่ยเจ็ดแสนหก
ตอนนั้นแข่งกับคุณพิจิตรครับ
อ่ะแข่งกับคุณพิจิตร
อ่า
สี่สิบสามปีสี่สามเนี่ยล้านอ่ะเริ่มล้านแล้ว
อ่า
คุณสมัคร
อ่า
ต้องได้หนึ่งละ
คุณสมัครเป็นคนแรกที่ได้ล้านคะแนน
ทะลุล้านใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ปีสี่เจ็ดคุณอภิรักษ์เนี่ยเก้าแสนก็ไม่
ครับ อืม
เออ
ธรรมดานะอันนี้ประชาธิปัตย์
ครับก็เฉียดล้าน
อันนี้ประชาธิปัตย์ส่งเข้าประกวด
อ่า
ครับ
อันนี้ประชาธิปัตย์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้ลงไอ้มดงาน
นี่มดงาน
หมดงาน
อ่าอิสระถือว่าอิสระ อ่าคุณอภิรักษ์ลงอีกครั้งหนึ่งเก้าแสนได้มากกว่าเดิม
ครับใช่ครับรอบสอง
รักษาคะแนนได้ดี
คุณชาสุขุมพันธ์เก้าแสน
ครับ อ่ะก็คือฐานคะแนนของประชาธิปัตย์เดิม
นะ ลงหนึ่งล้านสองเพราะฉะนั้นดูแต่ฮะ
ครับ
มีอิสระกี่คนสองคนใช่ไหม พลตรีจำลองนี่อิสระไหม
ครับ
อิสระ
ใช่ใช่ตอนนั้นอิสระหนึ่งสองสาม
ดรพิจิตรก็อิสระ กฤษดาอิสระป่ะตอนนั้น
สี่ อืม
ในนามกลุ่มพลังธรรม
ไม่ไม่
กลุ่มพลังใช่ไหม
นี่แหละครับครับ
อ่าอ่าอ่า
พรรคพลังธรรม
และส่วนใหญ่เนี่ยก็ประชาธิปัตย์แล้วก็มีฐานเสียงอยู่ประมาณเนี่ยเก้าแสนเก้าแสน
แต่ให้สังเกตนะครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะ
อืม
คนที่ลงลงเลือกตั้งและชนะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพรรคที่สนับสนุนถ้าเป็นพรรคนะ
ครับ
จะไม่ใช่พรรครัฐบาล
อ๋อต้องตรงข้าม
อ๋อจะเป็นพรรคฝ่ายค้าน
ครับ
อ๋อมันอาเกนโหวตแยกกัน
อ๋ อ
คือเมืองใหญ่ในโลกเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่เลือกรัฐบาล
<laughs> ต้องการให้ถ่วงดุลกัน
นะเพื่อให้มีการถ่วงดุลให้
อืม
ถูกต้อง
เบ็ดเสร็จนะ
อืมรอบนี้
ครับ
เลือกตั้ง
อืม
ครับ
คะแนนเสียงผู้มีสิทธิ์ห้าล้านกว่า
อืม
ครับ
คิดว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ล่ะ
อืม
อืม
เพราะรอบนี้ คนที่ปะทะสองฝั่งและเสียงแตก
ตอนนี้ พรรคที่ต้องส่งแน่ๆ
อืม
พรรคก้าวไกล
ก้าวไกลส่งประกาศและชัดเจนส่งเขาส่งแต่ไม่รู้ใคร
เพื่อไทยไม่ส่งแต่มีเงา เพื่อไทยอยู่กับคุณชัชชาติ
คุณชัชชาติ อ้าว
ประชาธิปัตย์ส่งแน่
ส่งแน่
นะฮะพรรคไทยสร้างไทยส่งไหม
ไม่เคลื่อนไหวเลยนะ
มีแนวคิดจะส่ง
นะพรรคกล้าส่งไหม
อ่า
พรรคกล้ามีแนวคิดจะส่งแต่ถึงเวลาไม่น่าจะส่ง
ผมว่าอ้าว ฟันธงพรรคกล้าไม่ส่ง
อืม
พรรคกล้าไม่ส่งไทยสร้างไทยไม่น่าส่ง
ไม่แน่
อืมไม่แน่
เพื่อไทยมีเงาของคุณชัชชาติครับอ่าพลังประชารัฐล่ะ
อ่า
พลังประชารัฐไม่ส่งในนามพรรคแต่คิดว่าเลเปอร์เซ็นต์ของพรรคก็น่าจะเป็น
คุณ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
อัศวินขวัญเมืองอ่า
อ่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นคนที่ประกาศตนมาตั้งแต่ไก่โฮไก่ยังไม่ทันขัน
ไม่ทันได้โอเลย
นะครับไม่ทันได้โฮต้องถอนตัวเนี่ย
อืม
ทำไม ถอนทำไม
ถอนทำไม
ก็ตอนนี้วิเคราะห์กันไปเยอะนะฮะ
ครับ
ว่าหนึ่ง
ไหนเอาความจริงมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวิเคราะห์ก่อน หนึ่งขัดแย้ง
ความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ย
อ่าเพราะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ในรัฐบาลก็ทำให้ไม่รู้จะอยู่ในเขาควายดีไหม
เอฟเฟกต์
ถูกอ่าต่อ
นะครับ
บิ๊กแป๊ะนี่อยู่ฝั่งไหนบิ๊กแป๊ะอยู่กับใคร
มา
คือนาย
หนักไปทางลุงป้อมลุงตู่
ลุงตู่
นายนายทั้งคู่
นายทั้งคู่นะ
อืม
นะ
อืม
อ่า
ก็อยู่กับกองกลางนะ
แต่คอกับผู้กองธรรมนัสจริงไหม
อันนี้ชัดไหม
อันนี้แต่อันนี้แตกแน่เพราะว่าปรากฏการณ์ของที่ใช้บริการเสหิ
อืม
หิมาลัย
ครับ
นะครับกับธรรมนัสซึ่งแม้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นแต่วันนี้เป็นไงพี่โอ
อ่าใครจะไปดูแลก็แล้วแต่คุณ
แยกแยกทางกัน
แยกทางกัน
ไม่มีคำถามพี่โอเ
นะครับ
อืม
ขาแตกกันเรื่องอะไร
ไม่รู้
เขาแตกกันเรื่องอ้าวพูดเฉยเลยเขาแตกกันเรื่องปฏิบัติการโค่นล้มพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ
มาจากนั้นแหละ
เพราะว่า แน่นอนเพราะว่าเสหิ ก็เรียกว่าเป็นลูกไม้ลูกมือช่วยฝั่งบิ๊กบ็อก
ไปช่วย พี่ช้างเห็นไหมพี่โอเห็นไหมตอนที่ลงพื้นที่น้ำท่วมอ่ะเสหิประกบนายกหลาย
อ่า
ถูกต้อง
จังหวัด
อ่า
นะฮะ
เสหิตาม
ใช่
ก็เลยตอนนี้แยกทางเดิน
อ่า
แล้วเสหิมาเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้ง
ถูกต้อง
ถูก
ของคุณจักรทิพย์
ใช่
เออ
อ่ะ
อ่า
ต่อมาเขาบอกว่าพปชรลอยแพ ไม่เอาแล้วการประกาศของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เออ ครับ
ทำให้ความรู้สึก ที่ เดินหน้ามาตลอดเวลาและสนับสนุนซึ่งกันและกันจบกัน
จบกัน
เขาบอกว่าลอยแพวิธีลอยแพเนี่ยนะก็คือบอกว่าสก
อืม
ของพลังประชารัฐหรือสสกที่เป็นลูกน้องสสพลังประชารัฐเนี่ย
เออเออ
กลับมานี่
ไม่ให้ช่วย
ไม่ใช่ไม่ให้ช่วยพลังประชารัฐจะดูแลเอง
อ๋อดูแลเองจะส่งเอง
อ่า
จะส่งเอง
ดูแลเองโอ้โหอันนี้ลอยแพเลยนะ
อ่า
ไม่ไม่ส่งเองแต่ว่าดูแล
นี่ นี่ คนที่ดูแลรู้ไหมใคร
ใคร
รับดูแลเลยเอากลับมาดูแลเอง
นะ
คนที่ดูแลคือใคร
ดูแลสก
ผู้ว่าอัศวิน
ครับอืม
เอาเอา
หลังจากที่มีเฮียต่ายไปเป็นที่ปรึกษา
แบบนี้ก็
เออนั่นแหละ
นะ
เฮียต่ายนี่ใครเฮียต่าย
เห็นไหม
เฮียต่ายคือลูกน้องผู้กองมนัส
เฮียต่ายคือขาใหญ่ครับ
ครับ
อ่า
เอ้าใกล้ชิเออ
ต่อมาคะแนนนิยม
ครับ
สุ่มตัวแล้ว
อืม
เดินไปไหนในตรอกในซอย สุ่มเมื่อไหร่แพ้ทุกที
โอ โอทุกครั้งทิ้งห่างไปเรื่อยๆ
อ่า
คือไม่ใช่ตัวเองทิ้งห่างนะถูกทิ้งห่าง
ครับ
และสุด
แต่แต่ผมว่าประเด็นสุดท้ายที่ทำให้ตัดสินใจ
ท้ายเนี่ย
ครับ
คือคุณจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ย
ครับ
ไม่ถนัดเป็นตัวจ่ายครับ
ครับ <laughs> ทำไมอ่ะพี่โอ
อยากเล่นกองหน้าเหรอครับ
เป็นตัวเก็บบอลมากกว่า
ตกลงไม่ใช่มิดฟิลด์
อ่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
กองหลัง
และปัจจัยสุดท้ายที่ถอนตัวคือเมื่อประเมินแล้วว่าคะแนนนิยมคะแนนผลอะไรเนี่ยโอกาสแพ้เยอะเนี่ยเก็บเนื้อเก็บตัวไว้เล่นการเมืองระดับชาติดีกว่าไหม
ครับ ไว้สนามใหญ่
ไว้สนามใหญ่ดีกว่าไหม
แต่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยจะเล่นการเมืองสนามใหญ่ได้หลังสามสิบกันยาปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้รอได้รอได้
เพราะมันมีเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญเพราะเป็นสว
ใช่ใช่เป็นเป็นสเป็นสวมาก่อนต้องสองปีเว้นวรรคสองปี
อ่า แล้วคนที่จะยืนอยู่ในสนามตอนนี้ที่โดดเด่นที่ช่วงชิงกันมากจะปรากฏแค่สองคน
ครับ
คอยดูหลังจากนี้ไป
คนหนึ่ง นำทุกโพมาตลอด
อืม
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะนำเมื่อเดียวจบไหม
ไม่แน่
ครับ
อ่า
เพราะคู่แข่งของชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ใช่
โปรไฟล์ประกบกันหมัดต่อหมัด
ไปดูนะ
ยิงกันไม่ขาดเลยครับ
ชัชชาติเขามีความได้เปรียบอะไรบ้าง
ทักษิณหนุน
อ่า
คือเพื่อไทยหนุนแต่ไม่ไม่สังกัดพรรคก็จริงแต่มีมีเงาเมื่อกี้
มีเงาอยู่ข้างหลัง
อันนี้ทักษิณหนุน
ทักษิณหนุน
ครับ
ไม่ใช่เพื่อไทยนะ
ทักษิณ
ทักษิณหนุนฐานเสียงกทมคนรุ่นใหม่ชอบ
เออ เออ
อ่า
เป็นนักบริหาร
อืม
ครับ
เป็นแม่เหล็กไปไหนก็สามารถสร้างความโดดเด่นขึ้นมาอยู่ในฝูงชนได้
แต่ถ้า คนรุ่นใหม่บอกว่ามีตัวแทนพรรคก้าวไกล
อ่า
อืม
หรือมีคนรุ่นใหม่คนอื่นมาประกบเป็นไง
อ่า ก็ดึงคะแนนชัชชาติออกมาจากตัวเห็นไหมฮะ
อ่า
ครับ
ไปดูอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นเช่นเดียวกันไปเร็วๆสู่ชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
นี่เลย
ฐานเสียงก็รุ่นใหม่
คือตอนนี้
รุ่นใหม่เหมือนกัน
ยังไม่ประกาศตัวโพลเลยยังไม่ชัดเจนต้องรอประกาศก่อน
อืม ถูกมีฐานเสียงคือปจปหนุนเป็นนักบริหาร
ชัดเจน ชัดเจน
เป็นแม่เหล็กเช่นเดียวกัน
ครับ
เดี๋ยวผมถามนี้ก่อนพี่ชักปจปในกรุงเทพเนี่ยฐานเสียงมีเท่าไหร่เวลาเลือกตั้ง
ก็ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เอาล่าสุดสุดท้ายตอนเลือกตั้งเนี่ยเหลือ สี่แสนแปด
ประมาณสี่แสน
สี่แสนแปด
เป็นฐานอยู่แล้ว
เป็นฐานอยู่แล้วเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่น
เออ
อ่า
แต่ เดิมเนี่ยอยู่ที่ประชาธิปัตย์สามารถเก็บคะแนนที่ทิ้งประชาธิปัตย์ไปอยู่กับพลังประชารัฐ
อืม
เจ็ดแสนกว่านี้ได้ไหม
อืม ครับ
ได้มากน้อยแค่ไหน
อ่าเพราะก็มีฐานอยู่แล้วเป็นเรื่องต่อไปคือเรื่องของคะแนนนิยมส่วนตัวแล้วต้องต้องเพิ่มไปต่อไปพี่โอเป็นแม่เหล็กดึงคะแนนทุนคนเข้ามา
ครับ ส่วนตัว
แน่นอน
มาร่วมงาน
เหมือนกับชัชชาติเปียะ
อันสุดท้ายเนี่ยชัดเจนเป็นนักพัฒนาเมือง smart city
อันนี้แหละครับที่จะชนะการว่าด้วยเรื่องของวิสัยทัศน์และแผนงานครับ
ครับนี่คือทั้งหมดกับเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกเสาร์นี้นะครับต้องอย่าพลาดเลยครับเกมเรื่องทางการเมืองเกมลุกเกมรับของทั้งลุงตู่ของทั้งพี่โทนี่หรือว่าพรรคต่างๆหรือแนวทางการเคลื่อนในการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองนั้นยังร้อนระอุและยังเดินหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วก็เนชั่นสุดสัปดาห์สามบกจะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้กับผู้ชมทุกคนได้รับทราบนะครับ